ค่าพลังอย่างโหดความเร็วระดับโลก พลังยิงที่แรงเหมือนกับลมพายุ นี่ไม่ใช่ตัวละครสมมุติในเกมครับ แต่คือตัวจริงเสียงจริง ของนักเตะที่แฟนบอลเยอรมันเรียกเขาว่าชาบูม ชายผู้ใช้ลูกยิงเปลี่ยนความคิดของโลกตะวันตกที่มีต่อเอเชียไปตลอดกาลและนี่คือเรื่องราวของนักเตะคนหนึ่งที่ไม่ได้มาเพื่อเล่นฟุตบอลในยุโรป แต่เขามาเพื่อสร้างตำนาน ที่น้องๆแฟนบอลเกมฟุตบอลเปิดการ์ดเจอแล้วถามว่าชาบุนกุมคือใครครับพี่ ร่างทองขอเสนอ สิบ นาทีรู้เรื่องชาบุมกุลเก่งแค่ไหน อย่าลืมบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับว่านี่คือช่องใหม่ของผมครับ ต้นร่างทองครับ ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วย แล้วผมขอแนะนำครับ Sonar Sock ถุงเท้าฟุตบอล ห้า นิ้ว นวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น ที่นำเข้ามาผลิตโดยธีรศิลป์แดงดาตำนานกองหน้าทีมชาติไทยของเราครับ ไม่เชื่อดูนี่ ธีรศิลป์จริงๆ บอกเลยว่าของดีไม่ต้องพูดเยอะ จัดกันไปคนละคู่ เดี๋ยวรู้เลยว่าดียังไง ชาบุมกุลครับเขาเกิดในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ที่เมืองฮวาซองในประเทศเกาหลีใต้ ช่วงที่ประเทศเนี่ยเพิ่งลุกขึ้นจากเถ้าถ่านของสงคราม ไม่มีสนามหญ้า ไม่มีรองเท้าสตั๊ด ไม่มีโค้ชจากยุโรป มีเพียงแค่ฝุ่นลูกรังและหัวใจของเด็กคนหนึ่ง บ้านของเขาไม่ได้อยู่ใกล้กับสนามซ้อมครับ ไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีลูกฟุตบอลดีๆให้ใช้เตะ เขาใช้แค่รองเท้าหนังเก่าๆ กับลูกฟุตบอลที่ปะจนแบนและฝึกซ้อมกลางลานดินที่แข็งและฝุ่นตลบ เขาบอกว่าผมฝึกคนเดียวซ้อมคนเดียว เพราะไม่มีใครซ้อมกับผม ชาบุญกุมกล่าวไว้แบบนั้น เมื่อถึงวัยต้องรับใช้ชาติ เขาได้เข้ากองทัพอากาศเกาหลีใต้ และนั่นคือที่ที่เขาเริ่มจริงจังกับฟุตบอล เขาเล่นในกับทีมฟุตบอลของกองทัพ ฝึกกับเพื่อนทหารในตอนเช้า วิ่งรอบสนามตอนบ่าย และเตะบอลจนมืดค่ำ ไม่มีนักโภชนาการ ไม่มีนักกายภาพ มีแค่การฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝนแบบทหาร สนามของเขาไม่ใช่สนามหญ้า แต่เป็นลูกรังแข็งๆ ที่เต็มไปด้วยหินกรวด เขาฝึกยิงบอลแบบซ้ำๆใส่กำแพง ยิงใส่เสื้อที่พาดไว้บนเสาไม้ ฝึกจนเท้าทั้งสองข้างนั้นแม่นเท่ากันโดยไม่รู้ตัว เขาเตะฟุตบอลด้วยหัวใจ และซ้อมด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และไม่มีแม้แต่รองเท้าสตั๊ด ชาบุญกุม เขาวิ่งทุกวันเพื่อความฝันที่ยังไม่มีใครกล้าที่จะคิดถึง จากนั้นครับเขาเริ่มต้นอาชีพกับทีม Air Force เอฟ ซี และที่นั่นเองคือเวทีแจ้งเกิดที่แท้จริง ไม่ต้องรอให้สื่อหันมาจับจ้องครับ หรือว่าไม่ต้องมีแมวมองมาคอยดู เขาใช้ฝีเท้าเพียวๆ ยิงประตูแบบถล่มทลายให้กับกองทัพ พร้อมพาสโมสรคว้าชัยแทบทุกแมตช์ ชื่อเสียงของเขาเริ่มดังในวงการฟุตบอลเกาหลี และในไม่ช้าชื่อของเขาก็ถูกเรียกติดทีมชาติ เขาติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบแปด ปี และจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยหลุดจากทีมอีกเลย เจ็ด ปีหลังจากเปิดตัวชาบุมกุลกลายเป็นนักเตะคนแรกในโลกครับที่ลงเล่นให้กับทีมชาติครบ หนึ่งร้อย นัดในวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปีกับอีก สามสิบห้า วันเท่านั้น ไม่มีใครในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกที่เคยทำได้แบบนี้ และไม่มีใครในเอเชียเฉียดใกล้ตัวเลขนี้ในเวลานั้น เขาไม่ได้แค่ติดทีมชาติ แต่เขายิงอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้เป็นแค่ตัวหลัก แต่เขาเป็นคนทำให้เกมเปลี่ยน ในช่วงที่ทีมชาติเกาหลีใต้ยังไม่เคยไปเล่นฟุตบอลโลกได้อย่างต่อเนื่อง ชาบุมกุลคือความหวังเดียวของแฟนบอลในสนาม ทุกครั้งที่ชื่อเขาถูกประกาศเสียงเฮจะดังกว่าใคร ทุกครั้งที่เขาง้างเท้าแฟนบอลจะลุกขึ้นยืน และในเอเชียตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเขา ชื่อที่ยิงให้คู่แข่งผวา และยิงให้โลกเริ่มหันมามองว่านักเตะจากเอเชียก็ไปได้ไกลเหมือนกัน ในปี หนึ่งเเก้าเจ็ดแปด เขาเดินทางไปเยอรมนีพร้อมกับความฝันครั้งใหม่ครับ เขาเซ็นสัญญากับทีมเล็กๆ อย่าง เอส วี Darmstadt เก้าแปด แต่ยังไม่ทันได้เริ่มโชว์ฝีเท้า ก็ต้องกลับเกาหลีเพื่อเคลียร์ภารกิจทหารที่ยังค้างคาอยู่ เขาได้ลงเล่นเพียงแค่หนึ่งนัดในปีแรก แบบไม่มีใครจำชื่อเขาได้ ไม่มีใครคาดหวังอะไรกับเด็กเอเชียคนนี้ แต่ว่าในปีต่อมาเขากลับมาอีกครั้ง และคราวนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆ ชาบุมกุลเซ็นสัญญากับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังแห่งบุนเดสลีกาที่กำลังมองหาตัวเปลี่ยนเกม และทันทีที่เขาได้ลงสนามเยอรมันทั้งประเทศก็ได้ยินเสียงใหม่ เสียงลูกยิงที่ไม่เหมือนใคร เสียงที่ดังเหมือนระเบิดในสนามฟุตบอล แฟนบอลเริ่มเรียกเขาว่าชาบูม ทุกครั้งที่เขายิง บอลจะพุ่งราวกับจรวดทะลุกำแพง มันคือลูกยิงที่เต็มไปด้วยแรงและไร้ความปราณี เขาไม่ได้มายืนชมวิวในลีกยุโรปครับ แต่เขามายึดพื้นที่ตรงนั้นด้วยพลังของเท้าทั้งสองข้าง ตั้งแต่ลงสนามนัดแรก ชาบุมกุล ยิงประตูให้แฟรงก์เฟิร์ตได้ทันที เขากลายเป็นกำลังหลักของทีมได้ทันที และแฟนบอลเยอรมนีก็เริ่มรู้ว่านี่ไม่ใช่นักเตะเอเชียธรรมดา แต่นี่คือเสียงปืนใหญ่จากฝั่งเอเชีย ชาบุมกุลมีคุณสมบัติที่ผสานกันอย่างลงตัวครับ ระหว่างร่างกายที่แข็งแกร่งระดับนักรบกับความคิดไวระดับนักยุทธศาสตร์ เขาเร็ว เร็วจนกองหลังยุโรปยังตามไม่ทัน ทั้งตอนที่มีบอลและไม่มีบอล เขาสามารถวิ่งแซงได้ทั้งแนวรับ ไม่ว่าจะตัวประกบหรือว่าแนวลึก เขายิงแรง แรงจนผู้รักษาประตูบางคน ไม่กล้าที่จะพุ่งเซฟด้วยสองมือ ลูกยิงของเขาแทบไม่หมุน แต่พุ่งเป็นเส้นตรงทะลุอากาศเหมือนกับลูกปืน เขายืนตำแหน่งฉลาด รู้ว่าควรโผล่ตรงไหน และโผล่ก่อนที่กองหลังจะทันตั้งตัว เขามีความฟิตแบบไร้ลิมิต วิ่งได้ เก้าสิบ นาทีแบบไม่มีหมด ไม่มีเป๋และไม่มีแผ่ว เขาใช้ทั้งสองเท้าได้อย่างเท่าเทียมกัน ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบไม่มีลังเล สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ เก้าสิบแปด ประตูที่เขายิงในบุนเดสลีกาไม่ได้มาจากลูกโทษแม้แต่ลูกเดียว ทั้งหมดเป็นประตูจาก open play ล้วนๆ ชาบุมกุลไม่ได้แค่เล่นดีครับ แต่เขาเล่นได้ทุกเกมแบบเสมอต้นเสมอปลาย เขาไม่ได้เก่งเพราะอยู่กับทีมใหญ่ แต่ทีมใหญ่นั้นต่างหากครับที่เก่งขึ้น เพราะว่ามีเขาอยู่ในทีม ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับ เขาพาไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเข้าชิงถ้วยยูฟ่าคัพกับทีมร่วมลีกอย่างโบรุสเซียมึนเซ่นกันบัก นัดชิงในยุคนั้นยังเป็นแบบเหย้าเยือน และชาบุมกุลคือคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในเกมแรก เขายิงประตูให้ทีมคว้าชัย และสุดท้ายก็พาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จ เขาไม่ได้แค่อยู่กับทีมแชมป์ แต่เขาคือคนที่พาทีมไปถึงแชมป์ แปด ปีต่อมาเขาย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมที่ไม่มีใครคิดว่าจะไปถึงรอบชิงถ้วยยุโรปได้เลยด้วยซ้ำ แต่พวกเขาทำได้ครับ และในนัดชิงปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่พบกับเอสปันยอน พวกเขาแพ้เลกแรกถึงศูนย์ประตูต่อสาม เลกสองเหมือนหนังชีวิตที่ไม่มีทางกลับมาได้ แต่ชาบุมกุลคือตัวเปลี่ยนเกมครับ เขาคือคนที่โฉบขึ้นมาโหม่งประตูที่ สาม ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด เป็นประตูที่ทำให้สกอร์รวมเสมอกัน สาม ประตูต่อสาม และลากเกมเข้าสู่การดวลจุดโทษ สุดท้ายเลเวอร์คูเซ่นชนะจุดโทษไปและคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพไปครอง และชาบุนกุมคือคนที่ยิงประตูสำคัญในนัดชิงอีกครั้ง สองถ้วยยุโรปในสองสโมสรที่ต่างกัน แต่มีหนึ่งคนที่เหมือนเดิมนั่นก็คือเขา เขาไม่ได้แค่เล่นในเกมใหญ่ได้ แต่เขาคือคนที่ตัดสินเกมใหญ่ได้นั่นเอง และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ทำได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าฟุตบอลคือเวทีแห่งชีวิต เกมนัดชิง คือบทสุดท้ายที่คนจะจดจำ และชื่อของชาบุนกุม เลยได้ถูกจารึกไว้ในบทนั้น ในประเทศเกาหลีใต้ครับ ชื่อของชาบุมกุนไม่ใช่แค่นักเตะ แต่เป็นเหมือนสถาบัน เป็นเหมือนสมบัติของชาติ เขาไม่ได้แค่สร้างชื่อให้ตัวเองครับ แต่เขาสร้างความฝันให้กับคนทั้งรุ่น เขาได้รับการยกย่องจาก ไอ เอฟ เอฟ เอช เอส ว่าเป็นนักฟุตบอลเอเชียแห่งศตวรรษ ไม่ใช่เพราะว่าแค่เก่งครับ แต่เพราะว่าเขาทำให้คำว่านักเตะเอเชียมีความหมายบนเวทียุโรป เขาคือต้นแบบของคำว่า คุณไม่ต้องเกิดในประเทศฟุตบอล คุณก็เป็นตำนานได้ ในยุคที่คนเอเชียยังถูกมองว่าอ่อนแอ ช้าตัวเล็ก เขาคือภาพตรงกันข้ามทั้งหมด เขาทำให้เกาหลีใต้ไม่ใช่แค่ประเทศบนแผนที่ แต่กลายเป็นประเทศที่โลกฟุตบอลต้องหันมามอง หลังแขวนสตั๊ดเขาไม่ได้หายไปไหนครับ เขากลายเป็นผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่ พาทีมไปฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แม้จะไม่ได้เข้ารอบลึก แต่เขาคือคนที่วางโครงสร้างให้กับทีมชาติในระยะยาว และเด็กยุคใหม่หลายคนก็เติบโตมาจากระบบที่เขาเริ่มสร้างไว้ เขาคือพ่อของชาดูริ ลูกชายที่เติบโตมาเป็นนักเตะทีมชาติเช่นกัน และลงเล่นฟุตบอลโลกเหมือนกับพ่อในเวลาต่อมา คนทั้งประเทศยกย่องเขาว่าเขาเป็นบิดาแห่งฟุตบอลเกาหลี ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาเก่งที่สุด แต่เพราะว่าเขาเป็นคนแรกที่กล้าฝัน และกล้าพาให้พวกเขาไปได้ไกลกว่าที่คิด และเขาไม่ได้แค่ทำให้คนรักฟุตบอล แต่เขาทำให้ทั้งประเทศ เชื่อว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ ชาบุมกุลไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่ในบ้านเกิดของเขาเท่านั้นครับ แต่ชื่อของเขากลายเป็นตัวแทนของทั้งเอเชียในยุโรปยุคนั้น ในเยอรมนีเขาคือนักเตะต่างชาติที่ได้รับความเคารพสูงที่สุดคนหนึ่ง ไม่ใช่แค่เพราะฟอร์มในสนาม แต่เพราะความเป็นมืออาชีพ และความสัมพันธ์ที่เขาได้สร้างไว้กับคนรอบตัว นายกรัฐมนตรีเยอรมันในช่วงฟุตบอลโลกปี สองพันสอง เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าหนึ่งในเหตุผลที่ผมอยากมาเกาหลีใต้ คืออยากมาเจอกับชาบุมกุลให้ได้ และในปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลเยอรมันได้มอบเครื่องอิสริยาภรณ์แห่งเกียรติยศให้กับเขา เพื่อเชิดชูในฐานะบุคคลที่สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศผ่านฟุตบอล นั่นไม่ใช่แค่รางวัลของคนคนหนึ่งครับ แต่มันคือรางวัลสำหรับความกล้าเดินทาง ก่อนที่ใครจะกล้าก้าวตาม เขาคือคนที่ทำให้คำว่าเอเชียในสายตาคนยุโรปเปลี่ยนไป จากคำที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม กลายเป็นคำที่เต็มไปด้วยศักยภาพ และตัวอย่างที่จับต้องได้ เขาคือแบบอย่างของคำว่าสู้ด้วยฝีเท้าสร้างด้วยมือเปล่าสำหรับคนเอเชียเขาเป็นเหมือนไฟดวงแรกที่จุดในอุโมงค์เพื่อบอกคนรุ่นหลังว่า ตรงนี้มันมีเส้นทางเดินอยู่ และเราไปถึงฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้จริงๆ แม้แต่แฟนบอลยุคใหม่ที่รู้จักเขาจากการ์ดนักเตะในเกม อาจจะเคยสงสัยว่าใครวะทำไมค่าพลังมันโหดจัง แต่เมื่อได้ฟังเรื่องราวของเขาจริงๆคำถามนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นความเคารพเพราะนักเตะคนนี้คือของจริง และอาจจะเป็นของจริงคนแรกที่โลกตะวันตกนั้นยอมรับนักเตะจากฝั่งเอเชีย วันนี้ชาบุมกุลอายุ เจ็ดสิบสอง ปีแล้วครับ แต่เขาไม่ได้ไปไหน เขาไม่ได้เกษียณจากฟุตบอล เขายังปรากฏตัวบนหน้าจอโทรทัศน์บนสนามฝึกซ้อมและในหัวใจของแฟนบอลรุ่นใหม่ เขาทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอลให้กับรายการกีฬาชั้นนำในเกาหลีใต้ น้ำเสียงของเขายังหนักแน่น ความเห็นของเขายังเฉียบคม เขายังเดินทางไปตามสนามต่างๆ เพื่อบรรยาย ถ่ายทอด พูดคุย และให้คำแนะนำกับนักเตะรุ่นเยาว์ที่กำลังเริ่มต้นเส้นทางเดียวกันกับที่เขาเคยเดินผ่านมา ไม่ใช่เพื่อให้เขาดูเป็นฮีโร่ แต่เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่มีฮีโร่คนต่อไป เขาก่อตั้งสถาบันชาบูมฟุตบอลอะคาเดมี่ ศูนย์ฝึกฟุตบอลที่ไม่ได้แค่สร้างทักษะแต่สร้างความเชื่อ เพราะเขารู้ดีว่าความฝันที่ไม่มีใครเชื่อ มันเจ็บขนาดไหน และเขารู้เช่นกันว่าการมีใครสักคนที่เคยไปถึงฝันมาเดินอยู่ข้างๆมันสำคัญแค่ไหนเขาไม่ได้ยิงประตูอีกแล้วแต่เขายิงแรงบันดาลใจออกมาในทุกวันแรงบันดาลใจที่ไม่ได้พุ่งเข้าสู่ตาข่ายแต่พุ่งเข้าสู่กลางหัวใจของเด็กหลายๆคนที่อาจจะกลายเป็นตำนานในอนาคตได้สุดท้ายแล้วนะครับถามว่าชาบุมกุนเก่งแค่ไหนถ้าฟุตบอลวันนี้ยังให้เขาลงเล่นเขาอาจจะยังยิงแฮตทริกอยู่ก็เป็นได้แต่บางทีเราอาจจะกำลังถามผิดคำถามเพราะสิ่งที่เขาทำไว้มันเกินกว่าคำว่าเก่งเขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอลที่เล่นดีเขาทำให้โลกยอมรับว่าคนจากฝั่งนี้ของโลกก็ไปได้ไกลเหมือนกันเขาไม่ได้แค่สร้างสถิติแต่เขาสร้างความเชื่อเขาไม่ได้แค่เล่นฟุตบอลเก่งแต่เขาเปลี่ยนวิธีให้กับคนทั้งโลกได้มามองฟุตบอลเอเชียเขาคือนักเตะเอเชียคนแรกที่ยุโรปยกมือยอมรับเขาคือตำนานที่เกมยังใส่ค่าพลังไม่ครบเลยด้วยซ้ำมั้งและเขาคือคำตอบของคำถามที่ว่าชาบุมกุนเก่งแค่ไหนซึ่งคำตอบก็คือเรื่องราวที่คุณเพิ่งจะดูจบไปแล้วทั้งคลิปนี้ครับ